สยามธุรกิจสวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวชมสวนมังคุดของท่านเอเย่นแนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งชื่อ
สวัสดีค่ะ บรรจงชัยมิตรค่ะ
ค่ะ เอเย่นตำบลพระพลา
พับพาค่ะ
อำเภอ
เมือง
จังหวัด
จันทบุรี
เออ แล้วก็ผู้ช่วยเอเย่นของเราอยู่ด้านหลัง
ค่ะ
เฮียสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ แนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมสักนิดนึง
เออ เอาชื่อเล่นแล้วกันนะ
ชื่อเล่น
เออชื่อชื่อติ๊ดครับ
อ่าเฮียติ๊ดนะ
เออ
เป็นเจ้าของสวนมังคุดแห่งนี้
ครับผม
ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ
ก็ประมาณอยู่ร้อยกว่าๆครับ
ร้อยกว่า เห็นบอกว่าปีนี้มังคุดออกแล้วเป็นลูกก็มีปากนก
ครับ ครับ
ใช่
แก้วก็เยอะ
ใช่
ครับ
เออ เรียกว่าตอนนี้วันที่
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
วันนี้วันที่ยี่สิบ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ยี่สิบ
อ่ะ เตรียมเรียกได้ว่าเตรียมรับทรัพย์กันอีกแล้ว ในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เออ
เออ นี่รุ่นแรกมังคุดรุ่นแรกของเราออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ อ่า ท่านเอเย่นบรรจงนี่ร่วมโครงการกับเรามาตั้งแต่ยังไม่เปิดโครงการอย่างเป็นทางการ
ยังยัง
เข้าปีที่หกแล้วเนาะ
ห้าห้าปี ปีที่หกปีนี้แหละ
อ่า เดี๋ยวเราให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ปากนกแก้วมันออกมาแล้วเป็นยังไง แล้วก็ไอที่เป็นลูกมันออกมาแล้วเป็นยังไงให้ดูเลยค่ะ
ก็ที่ก็ที่ใช้ของมาเมื่อก่อนน่ะลูกมันไม่โต
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาตอนหลังนี่
ค่ะ
ห้าลูกโลหกลูกโล
เออ พอมาใช้สยามธุรกิจอะห้าลูกโลหกลูกโลห้าลูกกิโลกรัมหกลูกกิโลกรัมไม่ใช่
ไม่ใช่เดิน <laughs> ไม่ใช่เดินไปห้า
ไม่ใช่เดินไป
ไม่ใช่
หนึ่ง
หกโลได้ลูก
ได้ห้าโลหกโล
กิโลเมตร
เนี่ย
เออ เนี่ย อันนี้เหรอที่เรียกว่าปากนกแก้ว
ครับผม
อ้าวเนี่ยไงมาแล้วเนี่ย
เริ่มมาแล้วเนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
อืมเอาเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เนี่ย
โอ้
เนี่ย
สาม สามสี่ดอก อันนี้ก็อ้าแล้วเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมคะ
อืม
นี่ไงตรงมือเจ๊จงนี่
นี่
โอ
เต็มเลย้
ก็เรียกได้ว่ามันก็สมบูรณ์เนาะใบก็ดี อันนี้สะสมอาหารไปเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็เรียกได้ว่าเขาพออากาศมาได้ มันก็เริ่ม
ใช่
แตกปากนกแก้วให้ดูกันเลยทีเดียวนู่นเป็นลูกแล้วท่านผู้ชมอยู่ข้างล่าง อืม นี่เห็นไหม
เนี่ยกำลังนั่นเลยเนี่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 ยเห็นไหม
ค่ะ เออ นี่ เจ้าของสวนยืนยัน
นี่เนี่ย
เออ
เท่านั้นเลยเนี่ย
แต่กิ่งนี้ขอโทษเถอะท่านผู้ชม ออกเป็นลูกแล้วค่ะ
ยังยังยังไม่เป็นลูกเป็นดอก
ดอก
อ่าเขาเรียกว่าดอกเหรอ
ดอกใหญ่ ใช่ดอกมันยังใหญ่
อ่า
เออนี่เห็นไหม
ใกล้ใกล้จะบาน
ยังไม่บานใกล้ใกล้จะบาน
ใช่ไหมใกล้จะบาน
ใช่
อ่ะ เนี่ย โอ้
น้ำท่วมเลยใบจะเป็นสีนี้
อ๋อ ที่นี่น้ำท่วม
ใช่
นี่ ให้ท่านผู้ชมดู นี่ ของเราเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าเริ่มอ้าเห็นไหมคะเนี่ย อาจจะมีแบบแรบแดงๆออกมาให้ โอ้
เนี่ยทั้งต้นเลยเนี่ย
ก็เรียกว่าทั้งต้นเลยดิ
เนี่ยทั้งต้นเลยเนี่ย
อืมอันนี้เป็นช่วงดอกตูมใช่ไหม
ใช่ดอกตูม
อะไรก็ปากนกแก้วก็ทยอยกันออก
ใช่
เนี่ย
มาเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหม เนี่ยข้างบนบนจะเป็นปากนกแก้ว
เนี่ย
เอออ่ะมังคุดรุ่นแรก สามร้อยสามร้อย
สามร้อย
ห้าลูกสามร้อยไม่กล้ากินเลย ใช่ไหมโอ้โห
ไม่กล้ากิน
นี่นี่นี่เดี๋ยวลูกจะใหญ่เสมอกันนี่
ไม่กล้ากินเขาบอกมันจะขม
อ้าวเหรอ เออเขาเรียกว่าเขาอาจจะแบบเป็นกุศโลบายไม่ให้กินเพื่อเอาไว้ขาย
ขมขมขม
ใช่
เออขมอย่ากินเลยอย่ากินเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยว
ใช่
อ่า
ทั้งกิ่งเลยเหรอเนี่ย
อืม
ดอกปากนกแก้วเนี่ย
นี่นี่ ปากนกแก้วใช่ไหมแต่ข้างนี้เป็น
เนี่ย อันนั้นเป็นเป็นดอก
เป็นดอก อืม
มันขึ้นทั้งต้นแล้ว
นี่นี่นี่ท่านผู้ชมดูอันนี้เป็น
เอออันนี้มันจะขึ้นทุกต้นนั่น
เตรียมเหมือนแบบดอกมันจะโผล่อะค่ะ เนี่ย มันเป็นดอกก้อนๆออกมานะเขาเรียกอะไรดอกนะเนาะ
ดอกดอก
อืมนี่
ถ้าถ้าอ่อนมันจะเขียวมาเลย
อืมถ้าถ้า
แล้วแล้วมันจะไปพองจะรีบๆแหลม
อ๋อแต่อันนี้มันเป็นก้อนๆอ้วนๆออกมาเนาะ
ๆอ่า อ่าอ่า
นี่
เนี่ยทั้งต้นนะเนี่ย
เออเขาเรียกได้ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเปอร์เซ็นต์มานี่แล้วเพราะว่าอากาศดีปีนี้แต่หลายส่วนก็ยังประสบปัญหาไม่ออก
ใช่มันไม่เย็นมัน ไม่เย็นมากไงถ้ามันเย็นมากก็ไม่ออก
อ๋อ ปีที่แล้วอ่ะเนาะเย็นมากๆหลายส่วนก็เจอปัญหาแต่ส่วนนี้ไม่มีปัญหาค่ะ
ใช่ ใช่ เนี่ยเนี่ยดูเนี่ย
ห้าหกลูกกิโลกรัม อืม
เนี่ย
เนี่ยก็ออกทุกต้นแล้วนะเนี่ย บางต้นบางบางบางกิ่งก็เป็นอ้าอ้าแบบ
ใช่
เหมือนจะแลบออกมาใช่ไหมเออเหมือนกับปากเปิดอ่ะ
อืมใช่
โอ้โอ้ดีอ่ะ แปลงนี้
เนี่ย ต้นเนี้ยทั้งต้นเลยเนี่ย
โอ้นี่ ก็เรียกว่าแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละ ไม่อยากโม้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันออกมาแบบนี้จริงๆเนี่ยถ้าเป็น
ใช่
แลบปากแดงมาแบบเนี้ยใช่เลย
เป็นอย่างเงี้ยใช่แน่
อ่า นี่เห็นไหมอันนี้ก็เป็นดอกแล้ว นี่ก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็บำรุงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ
ๆใช่
แล้วส่วนข้างๆตอนนี้เห็นที่เดินผ่านเข้ามานี่ออกกันมั่งหรือยังอะคะ
มีนู่นดอกนี่ดอก
โอ้ มันจะไม่ได้เสมอแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
อืมโอ้เนี่ย เยี่ยมเลยแต่ละต้นที่เราเดินเข้ามาเห็นเนี่ย โอ้ สุดยอดอะเจ๊จง อืม
เนี่ย อืม เนี่ยนี่ก็มีนะเนี่ย
สามร้อยสามร้อย เออ
สามร้อยสามร้อย
อืม
ห้าลูกสามร้อย โอ้แต่ใบสมบูรณ์ได้ทั้งสวนเลยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูนะแบบ ทั่วๆสวนเลย เพราะว่าอาจจะมองยังไม่ค่อยชัดเพราะว่ามันอยู่บนๆมันเป็นปากนกแก้วมัน
ใช่มด มองไม่รู้
มันไม่ได้เป็นดอกยังไม่เห็นชัดแต่เดี๋ยวหลังปีใหม่เนี่ยบอกว่าพรึบเนี่ยดอกทั้งนั้นเลยเพราะว่าตอนนี้ปากนกแก้วมาแย้มมาให้ละ
ยังไม่บาน ยังไม่บาน
เออเนี่ยเห็นไหม
อืม
ก็เรียกได้ว่าทั่วสวนเนี่ยมันเป็นปากอ่ะ
คิดแล้วมันก็มีหมดแล้วเนี่ยอันนี้มันกำลังแย้มแย้มเห็นป่ะเนี่ย
อืมใช่เขาเรียกว่าขามันเริ่มถ่าง
อืม
เออขาเริ่มถ่างนี่ข้างบนบนเนี่ย
เนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ย
คือถ้ามองด้วยตาเปล่ามันเห็นแต่ว่ามองผ่านกล้องเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะไม่ชัดว่า อ่าเป็นในส่วนของ อ่าปากนกแก้วนี่
ใช่เต็มต้นเลยเนี่ย
นี่เขาเรียกว่ายางมันออกใช่ไหมคะเจ๊จง
ใช่จ้ะ
นี่ถ้าเห็นสัญญาณแบบนี้อ่ะให้ดู
ออกดอกแน่
ออกดอกแน่ใช่ไหม
ออกดอกแน่
เอ อนี่ นี่นี่ยางออกละ
เต็มเลยเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าพร้อมแล้วอันนี้เขาเรียกว่าเป็นสัญญาณให้รู้เนอะเต็มกิ่งเลยเจ๊จง
เต็มเลยเนี่ย
ตอนแรกมองไกลๆนึกว่าจักจั่น <laughs> นึกว่าจักจั่นมาลอกคราบเออ
เนี่ยดูเต็มเลยอ่ะ
เออ นี่ พอยางมันออกแบบนี้เขาชาวสวนก็จะรู้ว่าเป็นสัญญาณ
ใช่
เออสารไคตินใช่ไหมคะ
ใช่
นี่ไง ก็เรียกได้ว่าเป็นอย่างเงี้ยทุกต้นเพราะฉะนั้น
ต้น
เรารู้ละว่ายังไงก็ได้รับทรัพย์แน่ๆปีนี้เออ
ใช่ปีนี้ได้ได้แน่ๆ
อืมจริงจริงจริงสามร้อยสามร้อย
สามร้อย สามร้อย
ไหน เออนี่เห็นไหม
เนี่ย
เรียกได้ว่าล่างๆนี่เราก็มองเห็นได้แต่ข้างบนบนเนี่ย
มองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ข้างบนมองไม่เห็น
แต่ว่า เราดูจาก
เนี่ย
สารไคตินที่มันออกมาจากต้นมังคุดนี่
เนี่ยนั่นแหละ
ทุกช่อเลยอ่ะเจ๊จง
เนี่ย
อืม
เนาะ
เออ
เนี่ย
โอ้โหใช่เลยค่ะใช่เลยเนี่ยอ้าละ นี่
อืม
เรียกได้ว่าพร้อมมากส่วนนี้อันนี้เป็นดอกแล้วเจ๊จงข้างล่างอ่ะ
นี่
เออเห็นไหม
นี่อ่อนด้วยใบ
อ่อนใบอ่อนออกด้วยแล้วก็ดอกออกด้วยเออพร้อมกัน นี่เขาเรียกว่ารวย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 
มันจะเป็นดอกมะเขือพวงเอา
เออใบน้อยเนี่ยแต่ก็ยังมีดอกเห็นไหมนะ
นะ มีอยู่ดอกร่วงเลย
อ๋อหมายถึงว่าใบอ่อนมันออกมาพร้อมดอกเลย
เออแต่แล้วตอนนี้เลยเนี่ย
นี่ เออทฤษฎีนี้ใช่เลยเนี่ย
นี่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 
อืม
เป็นใบอ่อนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แซมอ่อนแซมดอกเลย
เออ พอเป็นแซมอ่อนมาปุ๊บดอกก็ออกมาพร้อมใบอ่อนเลย นี่ไงเห็นไหมล่ะ
นี่ขนาดไม่มี
อันเนี้ยเป็นร่องร่องลึกๆๆเนาะ
นี่ขนาดไม่มีใบยังเป็นร่องลึกเลย
เออ อากาศมันเอื้อมหน่อยอะปีเนี้ย แต่ว่าต้องต้นพร้อมสมบูรณ์ด้วยนะมันถึงจะ
ใช่เจ้าของคนอื่นเขาก็ยังไม่ออกกัน
อืมแล้วส่วนข้างๆเนี่ยค่ะของน้องชายน้องสาวเป็นไงบ้าง
เจอกี่ดอกอะของเขาอะ
แต่ว่านี่ก็เป็นทาง
อืมมัน
ไอ้นี้ต้นมันพูดอ่ะเป็นทางนู่นอ่ะ
มันไม่ได้ออกแบบนี้ไงอย่างเงี้ย
ทางต้องต้นกล้วยเลย
อ๋อ
นู่นดอกนี่ดอก
เออแต่อันเนี้ยมันจะเก็บง่ายเนาะคนงานขึ้นต้นทีเดียวนี่อยู่ได้ เป็นครึ่งวันอ่ะเพราะว่า สนุกมากกับการเก็บอ่ะ
ใหญ่
หมายถึงลงเหรอไม่เอาของคนอื่นอ่ะ
ไม่มันไอ้คนคัดอ่ะ
มันเอา
อ๋อคนงานหมายถึงว่าเราเอาไปส่ง
อืม
คัดคัดของคนอื่นอยู่คืออยาก
ไม่เอา
ฮะ
ไม่เอาอันนั้นไว้ก่อนเอาของเราก่อน ไอ้ของเรามันไม่ได้คัดเยอะใช่ป่ะแค่เทพวดพวดพวดอ่ะแล้วก็
เออ
แล้ว
หยิบลูกใหญ่ๆอ่ะออกมา
แล้วลูกใหญ่บอกแหม่น่ากิน
ลูกกระท้อนมันบอก
เออเหรอ
เออเขาปลูกมังคุดกันนะนี่ปลูกกระท้อนมันว่าอย่างนี้
เออ <laughs> เรียกได้ว่าอยากคัดของเราเพราะมันไม่มันไม่คัดยาก
ใช่
เหมือนลูกมันหนูว่ามันไซส์เสมอ
เออใช้มันเสมอ
เออ นะลงบอกว่า
แต่ไอคนไอคนคัดไปจากเนี่ย ลูกน้องกูเขาจะเอาออกไม่ได้ก็เสียดายอันนี้ก็เอาออกไม่ได้เสียดายเนี่ยคนคัดเนี่ยคัดไปจากนี่ทีนึงแล้วนะเออไล่ไล่ลูกเล็กๆ
เออ <laughs> อ๋อ
ปัดไอ้ลูกติดออกเลย
ออกไป
ค่ะ
แปดตะกร้าเก้าตะกร้าคัดออกมาไม่ไม่กี่โลไม่ถึงตะกร้า
อืม ได้ไม่ถึงตะกร้า
โอ้ ไม่ถึงอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่ว่ามันเหมือนกับว่าไซส์ตีดอะเหรอ
ก็ไม่ประมาณสี่
ตกไส้ตกไส้
สี่โลห้าโลประมาณนั้นเอง
อ๋อตกไซส์ อืม เออ และอีกอย่างหนึ่งเรื่องขั้วเหนียว
อืม
นี่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยว่าขั้วเหนียวจริง เอ็ม ดีแคลของเราเป็นไงเหีย
เหนียว เหนียว <laughs> เหนียวจริง
เหนียวมาก
<laughs> เหนียว
เหนียวจริง
เหนียวจริงใช่ไหมและที่
อืม
แต่ต้องใส่ต้องใส่ให้ห่างหน่อยเพราะ
สำคัญ เออเฮ้ยเขาบอกเก็บยากมังคุดอะใช่ไหม
อืม
งั้นส่วนทุเรียนชอบเลยขั้วเหนียวอะ
อืม
ใช่ใช่ทุเรียนอ่ะใช้ดี
เพราะว่าใช้มีดตัด แต่มังคุดอะเราใช้ไม้สอย
ใช้ตะกร้อสอยอืม
เออแล้วที่สำคัญเจ๊จงบอก ลูกดำ
ไม่หล่น
ไม่หล่น
<laughs>
น้ำเต็มต้นเลยอ่ะโอ้ย
คนงาน
คนงานไม่มาเก็บมันนั้นเก็บอยู่ข้างล่างอย่างเดียวข้างงานไม่เก็บตรงนี้
เออ
โอ้โหพอเดินมาดูตายดำหมดเลยตั้งกี่ต้นน่ะ
แต่ไม่ร่วง
ไม่ร่วงอ่ะ
เออ
เออ
ขนาดเขย่ายังไม่หล่นเลย
โอ้โห สุดยอด นี่เห็นไหมขั้วเหนียว น้ำหนักดีผิวสวยหมวกเขียว
ใช่
สเปคเลยอ่ะ
ขนาดลูกมันดำแล้วก็หมวกมันก็ยังเขียวอยู่นะ
ใช่ไหม
ใช่
ปกตินี่ถ้าลูกดำ
ดำปื้อเลย
หมวกมันจะแดง
ก็หมวกแดงแดงแดงตามลูก
อ่า แล้วก็ต้องร่วง
แล้วบางที
ใช่
บางทีนะคุณอะออกสีสายเลือดหน่อยปุ๊บบอกจะแดงแล้ว
อ๋อ
อืม แต่นี่มันไม่อ่ะ
แต่นี่หมวกเขียวได้ไซส์
อืม ใช่
ไม่งั้นคนงานลงจะชอบเหรอ
ชอบ
เออ แล้วเราของเรามันไม่ต้องเหนื่อยคัดคัดยาก
อืม อืมใช่
แต่ว่าคนเจ้าของสวนเองก็ได้ราคาดีไงก็ชอบ
ใช่
เจ้าของลงเจ้าของลงเอง
อืม
เจ้าของโรงก็ยังชอบเลย
แล้วแล้วไอ้คนไอ้คนไอ้คนอยู่หน้าลงอ่ะเวลาของอื่นมันซื้อเองมันซื้อได้หมดนะแต่ของเราต้องไปถามเจ้าของลงให้ราคาเท่าไหร่
เออ
อืม
นี่ จริงเหรอ
ใช่ราคาแตกต่างกับเขาไง
แสดงว่าเพิ่มเพิ่มราคาให้
เพิ่ม
ใช่เพิ่ม
ได้แพงกว่าเขาอ่ะ
เออ เห็นไหมล่ะ
บางทีก็ห้าบาทแพงกว่าเขาใช่เพิ่มเพิ่มแพงกว่าเขาห้าบาท
ต่อกิโลนะ โห อือ
สมมติก็ซื้อคนอื่นยี่สิบก็ซื้อละยี่ห้าอย่างเงี้ยเออ
เออถ้าซื้อของคนอื่นร้อยยี่สิบห้า
เออเราก็ได้ร้อยสามสิบใช่
ของเราก็ต้องได้ร้อยสามสิบ อย่างนี้ตลอดเลย
ใช่
เออ
อย่างนี้ตลอด
เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจเนี่ยมันได้เรื่องของ คุณภาพของสินค้าแล้ว
ใช่แล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ยอืม
ราคามันมันได้ดีกว่ากัน
ใช่
ใช่ใช่
อืม
แล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
เออ มั่นใจเนาะ
ไม่ใจ
เออ นี่เห็นไหมยังไงมังคุดปีนี้ก็ไม่หนีแล้วว่าสามร้อยก็ดักไว้แล้วเนี่ย
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้อัดอีกแล้วยังไม่ได้เคียวเลย
เออ เดินมาต้นไหนต้นไหนไม่มีอันที่ไม่ออกอ่ะเพราะว่ามันอ้าเป็นร่องร่องร่องหมดแล้วเนาะเจ๊จง
ใช่
เออมั่นใจไหมกับการใช้สยามธุรกิจมาเข้าปีที่หกละ
มั่นใจ
เออ
มาก
พอเห็นของตัวเอง
ใช่
มังคุดลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วผิวสวยใช่
ห้าหกลูกกิโลกรัมผิวสวยไม่ต้องทำผิวมัน
ผิวสวย ไม่ต้อง
หมวกเขียวน้ำหนักดี
ใช่
แล้วเห็นบอกว่าปีแล้วแม่ค้าก็เรียกได้ว่าแย่งกันเลย
อืม
จองจอง
ข้าว
เออ
ปีนี้ก็เหมือนเดิม
เออ
<laughs> เจ้าเดิม
เจ้าเดิมใช่ไหม
เจ้าเดิม
อ่ะแต่ที่เรารู้อ่ะออกก่อนรวยก่อน
ใช่
นะออกตั้งแต่ต้นปีแบบนี้นะถ้า เปิดราคามากิโลละสามร้อยนี่ฟันเลยนะเนี่ย
ฟันเลย
นี่นะเดี๋ยว
กำลังอยากได้
อ่าหลังจากที่ตอนเนี้ยมันเป็นปากนกแก้วแย้มๆเนาะมันมันยังไม่เห็นชัดเดี๋ยวหลังจากที่มันออกแบบดอกเต็มต้นแล้วเนี่ย
ใช่
ให้เห็นแบบชัดๆดีกว่าเดี๋ยวจะมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าของเจ๊จงดกขนาดไหนแต่ตอนนี้เดินทั่วสวนเนี่ยเรียกได้ว่าออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ละ
ใช่
ปากนกแก้วนี่คือมังคุดนี่ไม่ต้องซีเรียสเพราะถ้ามันออกปากนกแก้วแล้วก็ออกดอกเมื่อไหร่นั่นคือได้ลูกแน่ๆได้เงินชัวร์ๆเออ
อืม ได้ลูกมา ได้เงิน เห็นเงินเลย
ใช่ไหมเออยิ้มเลยเนี่ยเฮียติ๊ดเป็นไงมั่ง
ใช่
วันนี้มาเดินชมพาประธานมาเดินชม ออกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วดีใจไหมคะ
ออกร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
สุดยอดถ้าได้โลสามร้อยเลี้ยงอะไรอ่ะ
ฮะ กินอะไรอ่ะ
เอ้ยนะเดี๋ยวเรามาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมนะว่ามันดกแล้วมันสวยขนาดไหนนะดอกใหญ่ๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยวันนี้ขอบคุณเฮียติ๊ดแล้วก็เจ๊จงมาก
จ้าขอบคุณครับ
ที่พามาเห็นนะในส่วนของความมั่นใจในการใช้สูตรสยามธุรกิจของเรามาอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะเจอปัญหาภัยแล้งน้ำท่วมนะแต่สวนมังคุดของเราก็ยังได้ผลผลิตดีแบบทุกๆปี
ใช่ ได้
นะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้ชมในตอนต่อไปนะคะวันนี้พวกเราลากันไปก่อนสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ